Welcome to Puzzle Expensives.
ปริศนาพาสนุก ยินดีต้อนรับสู่เกมคุณชอบอะไรมากกว่า หมวดอาหารต่างๆ ก่อนจะเริ่ม อย่าลืมกด Subscribe และติดตามเราด้วยนะ พร้อมกันหรือยังไปกันเลย คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างข้าวผัดกระเพรากับผัดไทย คลาสสิกต้องกระเพรา คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างส้มตำกับข้าวมันไก่ คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างไก่ทอดกับหมูทอด เริ่มเลือกยากแล้ว คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างต้มยำกุ้งกับแกงเขียวหวาน คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างข้าวยำไก่ทอดกับข้าวหน้าเนื้อ ที่เด็ดทั้งคู่ คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างลาบกับสุกี้ คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างก๋วยเตี๋ยวน้ำตกกับบะหมี่หมูแดง เริ่มยากละทีนี้ คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างข้าวขาหมูกับข้าวหมูแดง คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างปลาทูทอดกับปลาหมึกนึ่งมะนาว คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างพะแนงหมูกับแกงส้มกุ้ง ลองอิตาเลียนบ้างไหม คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างสปาเกตตี้กับพิซซ่า คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างข้าวหมกไก่กับข้าวผัดไข่ คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างไข่เจียวกับไข่ต้ม คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างแกงเหลืองกับแกงส้ม ที่เด็ดทั้งสองอย่าง คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างหมูกระทะกับชาบู รู้นะว่าชอบทั้งสอง คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างข้าวคลุกกะปิกับข้าวหน้าหมู คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างแกงเผ็ดเป็ดย่างกับแกงจืดสาหร่าย คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างหมูทอดกระเทียมกับไก่ทอดน้ำปลา คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างต้มข่าไก่กับต้มแซ่บกระดูกอ่อน จัดกับข้าวร้อนๆเด็ดจริง คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างข้าวผัดกับผัดซีอิ๊ว คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างลูกชิ้นปลาลวกกับหมูผัดน้ำมันหอย คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างหมูตุ๋นยาจีนกับเนื้อตุ๋นเอ็นละลาย ที่เด็ดเลยอันนี้ คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างแกงกะหรี่กับแกงมัสมั่นไก่ เมนูฝรั่งซูฮอก คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างน้ำพริกกะปิกับน้ำพริกนรก คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างข้าวต้มร้อนๆกับโจ๊กร้อนๆ เปลี่ยนเป็นเหลาบ้าง คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างหมูหันกับเป็ดย่าง เริ่มเลือกยากละ คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างผัดผักกับซุปหน่อไม้ คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างส้มตำปูม้ากับส้มตำปูปลาร้า กินกันไม่ลง คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างขนมจีนน้ำเงี้ยวกับติ่มซำ คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างข้าวหมกไก่กับเสือร้องไห้ คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างไข่ข้าวกับไข่ครอบ ของดีทั้งสองภาค คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างสปาเกตตี้ผัดไทยกับสปาเกตตี้คาโบนาร่า คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างหมึกผงกะหรี่กับปูนิ่มผัดผงกะหรี่ คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างหอยแมงภู่ผัดพริกกับยำหอยนางรม คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างหมูมะนาวกับแกงส้มชะอมไข่ กับแกล้มชั้นดี คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างยำมะม่วงกับยำขนมจีน คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างปลากระพงทอดน้ำปลากับปลาแซลมอน คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างข้าวเหนียวทุเรียนกับข้าวเหนียวมะม่วง อร่อยทั้งคู่ คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างไข่เจียวหมูสับของแม่กับไข่เจียวปูเจ๊ไฝ เมนูวัดใจ คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างขนมตะโก้กับขนมถ้วย คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างลอดช่องกับโรตี คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างขนมเปี๊ยะกับขนมครก ขนมโบราณบ้าง คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างขนมปีกปูนกับขนมเหนียวน้ำกะทิ คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างขนมเบื้องกับขนมหม้อแกง คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างขนมตาลกับขนมไข่ คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างขนมปีกปูนกับขนมโก สายสุขภาพบ้าง คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างน้ำเต้าหู้กับนมจืดอุ่นๆ คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างกาแฟดำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับปังชา มาขนมไทยโบราณ คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างข้าวแช่ชาววังกับขนมอินทนิล หากินยากทั้งคู่ คุณชอบอะไรมากกว่าระหว่างข้าวเกรียบว่าวกับข้าวจี่ ขอบคุณที่รับชมชอบอะไรบ้างมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และติดตามเราด้วยนะ